สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นค่ะ บรรยากาศตอน 2 ทุ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกางเต็นท์ค่ะ โซนกางเต็นท์ ก็บ่ได้เสียค่าห้องเช่าค่าหยัง แต่ก็จะเสียค่าแค่ค่าพื้นที่ต่อหัวต่อคน นี่เขาเจ้าก็มากางเต็นท์นอนจ้ะ กางเต็นท์ อันนี้เป็นโซนกางเต็นท์จ้ะ รถจอดกางเต็นท์ adventure เจ้าได้เสียแต่ค่าที่อะจ้ะ ค่าเช่าห้องก็บ่ได้เสีย อาบน้ำก็ไปอาบอยู่ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำจ้ะ เอาห้องน้ำ ส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นมาปาร์ตี้กันค่ะ โซนนี้มันดึกได้ เสียงดังได้ โซนนี้ โซนกางเต็นท์นี่ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นมักปาร์ตี้ นี่เป็นโซนกางเต็นท์ ถูก อันนี้ก็จะเป็นหม้องลงทะเบียนนะ ลงทะเบียนเสียค่าเข้านี่
Und dann wieder links, und dann wieder links. Ja, ist ja gut, wir sind da. Wir sind da.
อุ้ย เบาหน่อย ค่ะ นี่ก็เป็นโซนลงทะเบียน ลงทะเบียนค่าเข้าจ้ะ เสียตั๋ว ค่าตั๋ว เสียค่าเข้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโซนรีสอร์ทแล้วจ้ะ โซน อันนี้จะอยู่นอก เช่นนี้ โซนตั้งแคมป์ ตั้งกางเต็นท์นี่ อยู่นอกประตูจ้ะ เพราะว่ามันจะมีเวลาเข้าเวลาออกเป็นเวลาจ้ะ เข้าก็ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอะจ้ะ เข้าออก แล้วก็มีเวลาพักก็คือบ่าย 1 ถึงบ่าย 3 7 โมงเช้าฮอด 4 ทุ่ม ประตูเปิดเข้าออก หลังจากนั้นก็คือปิดเลยจ้ะ แต่โซนตั้งแคมป์นี่เขาเจ้าปาร์ตี้กันได้ เข้าออกได้ เขาเจ้าเลยสะดวกอยู่ข้างนอกจ้ะ แล้วก็โซนรีสอร์ทจ้ะ เป็นห้อง โซนรีสอร์ทก็จะอยู่ข้างนอกคือกัน โซนรีสอร์ทนี่จ้ะ จะเป็นห้องแบบนี้ คืนละ 120 ถึง 150 ยูโร ก็ประมาณ 3,500 ถึง 5,000 จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ อันนี้คือโซนรีสอร์ท นี่จ้ะ โซนรีสอร์ท บ่ค่อยวุ่นวายคือตัวโซนโวนข้างในจ้ะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง ทะลุออกไปเบิ่งสนามเด็กเล่น เดี๋ยวจะพาย่าง นี่จ้ะ อันนี้ก็ประตูเข้าออก
Also, wenn du feierst, ich habe mir extra jetzt da auch nicht vorgenommen, weil ich dachte, falls Tina nicht
นี่ อันนี้ทางไปห้องน้ำห้องอาบน้ำเนาะ แล้วก็ นี่จ้ะ ไปเด็กน้อยขี่เล่น ออกกำลังกาย ให้เด็กน้อยเล่น นี่ ทางไว้ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำสำหรับ ที่เขาเจ้า ตั้งกางเต็นท์อยู่ข้างนอกจ้ะ แล้วก็อันนี้ สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่น อืดถูก <coughs> อันนี้ ข้างในก็จะมีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ แต่ตอน นี้ช่วงโคโรนา เขาเจ้าปิด ไม่ให้เข้าจะให้เล่นอยู่แต่ข้างนอก เด็กน้อยค่ำมาแลงมาเด็กน้อยหลายหลาย กินอิ่มแล้ว ปั่นจักรยานมาเล่นกัน อันนี้เป็นโซน อันนี้ก็คือโซน รถ โวลวาเกนขับเคลื่อนที่ ก็คือเป็นรถนะจ๊ะขับไป ผู้เฒ่าเกษียณ ช่วงหน้าร้อนเพิ่นกะ สองผัวเมียเพิ่นเพิ่นกะขี่ไปค่ำใดก็จอดนั่น ค่ำใดก็จอดนั่นจั่งซี้เพราะว่าบางเมืองมันจะมีที่เฉพาะให้จอดรถพวกนี้พักผ่อนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น นี่จะเป็นหม่องอาบน้ำหมาจ้ะ หม่องอาบน้ำหมา ข้างหลังนั่นก็จะเป็นหม่อง ทิ้ง สิ่งปฏิกูลที่มาจากรถบ้านพวกนี้อะจ้ะ มันจะมี กล่องของส้วมน้อยๆอะจ้ะ แล้วก็มาทิ้งนี่อันนี้เป็น โซนถังขยะ ถังแยกถังขยะ นี่จ้ะ นี่จะเป็นถังขยะทั่วไป ถังขยะทั่วไป แล้วก็จะเป็น แก้วจ้ะ ขวด ขวดนี้เขาเจ้าก็แยกสีนำเด้จ้ะ พาย่างเล่นไปจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมปังที่พรมาซื้อซุมื้อ ตอนเช้า ต่อแถวยาวฮอดพี้จ้ะ ฮอดพี้ ซุมื้อ อันนี้ก็จะเป็นโซน รถขับเคลื่อนที่คือกันค่ะ ลงหน้าทะเล ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโซนโวลวาเกน โซนรถบ้าน เคลื่อนที่บ่ได้อะจ้ะ พ่อลูกหอบเสื้อผ้าไปซักตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำเครื่องซักผ้าเครื่องอบจั่งซี้จ้ะ อยู่ในนี้เบิด บางคนเขาเจ้าก็ ต่อห้องอาบน้ำไป ข้างหลังนี่นะจ้ะ แต่ว่าน้ำเย็นแหน่บ่มีน้ำอุ่นเด้อจ้ะ บางคนเขาเจ้าบ่อยากไป อาบน้ำส่วนตัวเขาเจ้าก็ ต่อหม้องอาบน้ำน้อยๆเขาเจ้าออกมาแต่ว่าน้ำเย็นเย็นเด้อจ้ะ บางคนเขาเจ้า อาบน้ำอุ่นเขาเจ้าก็ลงอาบน้ำ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วเดะนี่ นี่จ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นโซน ขับเคลื่อนที่ได้เขาเจ้าก็เอามาไว้นี่สิจ้ะ เขาเจ้าก็เอาพ่วงใส่รถปกติมาแล้วก็มาตั้งไว้ รถปกติเขาเจ้าก็เอาไว้ ขับรถเข้าไปในเมืองจ้ะไปซื้อกับข้าวซื้ออิหยังจั่งซี้จ้ะ แล้วก็จักรยานพ่วงใส่ เอาไปปั่นเล่นจั่งซี้จ้ะ คือมันมีทุกอย่างในตัวจ้ะมันสบาย มันสะดวกสบายเขาเจ้า นี่จ้ะเปิดออกมามันก็ มีซิปหูดออกมา มีโต๊ะนั่ง มีหยังในโต๊ะจ้ะห้องน้ำอิหยังก็อยู่ในโต๊ะ อันนี้เข้ามาโซน Wohnwagen แล้วจ้ะ นี่ เจ้าบางคนเพิ่นก็แต่งสวย สวนสวยงามเป็นคือบ้านหลังหนึ่งเลยจ้ะ งาม เพราะว่า บางคน เพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่นี่เลยคือหน้าร้อนจั่งซี้จ้ะสมมุติมี3 เดือนเขาเจ้าก็ใช้ชีวิตอยู่นี่3 เดือนเลยสิพวกเกษียณอะจ้ะฝรั่งเกษียณน่ะเพิ่นบ่ได้ไปไสเนาะงานการเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดน่ะจ้ะเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ปั่นจักรยาน ไปซุมบ้านหลังนั้นซุมบ้านหลังนี้แหน่จั่งซี้จ้ะ แล้วก็ พอเบิดหน้าร้อนเพิ่นก็กลับไปบ้านเพิ่นจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็ จ่ายเป็นรายปี รายปี แล้วแต่ตารางเมตรหรือตารางวาที่ได้จั่งซี้จ้ะอย่างของแฟนพี่สาวแฟนพ่อนี่จ่าย 40,000 ต่อปีจ้ะ จ่ายถิ่มไว้ แล้วก็ถ้าหน้าร้อนก็ พักร้อนเทื่อละ2 อาทิตย์ก็กลับมา กลับบ้านจั่งซี้จ้ะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานจัก2-3 อาทิตย์แล้วก็กลับมาใหม่อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วก็จั่งซี้จ้ะ ฮัลโหล ฮัลโหล